ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกเช่นเคยนะผมหลังจากที่ผมไม่ได้ลงคลิปมาตั้งนานคลิปเนี่ยเราจะให้ทุกคนมาได้ดูอะไรบางอย่างก็คือ ผมไปดูใน TikTok มาเนี่ยเขา ใช้ปากกานะผมมาวงกลมในกระดาษโดยมีมดอยู่ ก็คือหลังจากที่วงกลมไปแล้วเนี่ยมดมันถูกขังมันไม่สามารถออกไปในรอยปากกาได้ ก็คือคลิปเนี่ยเราจะมาพิสูจน์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับผมโอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าป่ะ นี่ไงเราเจอแล้วตัวหนึ่ง เราจะลองวงกลมอย่างนี้ดู เห็นไหมเห็นไหมทุกคน มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้เว้ย มันไปไม่ได้จริงๆอ่ะ ดูดิดูดิ มันออกไม่ได้ อ้าวมันออกแล้วมันออกแล้วเหมือนมันจะรู้อ่ะเหมือนมันจะรู้ เออไม่ให้ออกไม่ให้ออกไม่ให้ออก <laughs> มันออกไปแล้ว เดี๋ยวผมให้ดูใหม่อีกรอบ ผมไปทรมานมดหรือเปล่าเนี่ย นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมเห็นไหม เหมือนมันเริ่มรู้แล้วเหมือนมันเริ่มรู้แล้ว เห็นไหมก็ประมาณนี้นะทุกคน ก็สรุปคือมันคือเรื่องจริงนะท่านผู้ชมที่ มดนั้นมันไม่สามารถออกจากปากกาได้ แต่ว่าสักพักหนึ่งเนี่ยมันก็รู้ตัวนะผมแล้วมันก็สามารถออกไปได้นั่นเอง ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้พบกันโอกาสหน้าเราจะมาทำคลิปกันใหม่โอเคครับไปแล้วครับสวัสดีครับ